สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับ เรามีวัตถุมงคลนะครับนะวันนี้มีมาให้นะครับ รวมเกจิคณาจารย์ มีมาอัปเดตให้หลายๆรายการนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่นะว่าชอบถูกใจ รายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ทางอดีไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ หรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ เรามารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็มีมาหลายรายการนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ มาฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ขอนำเสนอนะครับ เป็นหลวงปู่คีบรุ่นเจริญพรนะครับนะเป็นหลวงปู่คีบรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่อ่า เป็นรุ่นสุดท้ายที่พุทธาภิเษกนะครับ รายการที่หนึ่งครับ ขอนำเสนอครับ มาเป็นเนื้อกะไหล่ทอง ลงยาเขียว ฝังพลอยสังคตินพเก้านะครับ รายการนี้เนื้อทองประธานเลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งฟรีฮะ นะจัดส่งฟรีทุกรายการเนี่ยนะครับพี่นะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะครับนะสามารถโอนได้หรือเก็บปลายทางก็ได้นะครับนะ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆอย่างนี้พี่เนื้อทองประธาน ต่อมาครับรายการที่สองพี่รายการที่สองเป็นองค์เพ้นเสมือนจริงเนื้อตะปูสังขวานอนเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสิบสี่พี่รายการนี้นะครับนะลงยาไล่สีขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับรายการนี้พี่นะฮะเนี่ยเป็นเหรียญอีกหนึ่งรายการนะฮะสวยๆพี่ชายนะครับ นี่ฮะ นี่ตอกซอเสือนะครับ รายการนี้นะครับน่าเป็นเนื้อตะปูสังขวานอนนะครับ ไม่ได้รอยดำหรือรอยอะไรนะพี่นะเป็นรอยเนื้อตะปูสังขวานอนครับนะเป็นอีกหนึ่งรายการนะมวลสาร ตะปูสังขวานอนนี่ดีเลยนะพี่นะอาทิเช่นนะฮะประตูตะปูที่อยู่ใน ประตูตะปูที่ทำโบสถ์อะไรประมาณนี้พี่นะหลายๆมวลสารนะนะประมาณนี้คร่าวๆนะครับนะเป็นหนึ่งรายการที่ ได้รับความนิยมพี่นะเนื้อตะปูสังขวานอนและรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญสองหน้าด้วยพี่นะครับเป็นรายการสองหน้านะครับปกติอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยอยู่แล้วพี่นะครับแต่วันนี้ครับเปิดแบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทพอนะครับสี่ร้อยบาทพอพี่รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ครับนี่ฮะเป็นเหรียญสองหน้าเหมือนกันพี่รายการนี้นะครับ เนื้อตะปูสังขวานอนเหมือนกันนะครับพี่นะครับรายการนี้เป็นลงยาไล่สีนะครับเมื่อสักครู่ลงยาธงชาตินะครับนะเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะครับ ส่วนรายการที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนะด้านหลังนะครับเป็นหน้ากากอ่า ชุบคุดเงินนะครับนะเป็นหน้ากากคุดชุบเงินนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองสองพี่นะครับรายการนี้พี่ลงยาธงชาตินะครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หกพี่รายการนี้เป็นเนื้ออ่า ทองทิพย์นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับรายการนี้นะครับคุดชุบเงินนะครับ นะหน้ากากชุบเงินเหมือนกันพี่องค์พระลงยาจีวรนะครับสวยๆรายการนี้แบ่งปันพี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทพอครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการนี้นะ แต่ถ้าพี่ๆจับคู่เนี่ยเอาไปคู่กันเลยนะครับนะผมขอแค่สี่ร้อยนะครับขอแค่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่ห้ากับที่หกนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับแล้วก็แจกศูนย์จองนะครับจะมีมาสามองค์แบบนี้นะครับแต่ผมตรงนี้จะมานะครับผมได้มาผมจะมาเปิดแยกให้พี่ๆได้รับชมทีละองค์นะครับมาเปิดแบ่งเลยเปิดแบ่งอ่าให้พี่ๆได้เช่าบูชากันเลยพี่นะองค์ที่เจ็ด แปด เก้าเลยนะครับมาฮะ แต่ตัดกันถ้าจะสดเลยนะพี่นะซีนเดิมจากวัดเลยนะครับ นี่ฮะ ซีนเดิมจากวัดเลยนะครับนะรายการที่เจ็ด แปด เก้านะครับ แล้วนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่เจ็ด เป็นรายการนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ นี่ฮะรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตนะครับ เปิดองค์แรก นะฮะ รายการนี้เปิดออกมานะครับองค์แรกนะครับเป็นรายการ นี่ฮะ กนนะครับเนื้อกระไหลนาคพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบแปดนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลนาคนะครับรายการนี้น่าจะเป็นอ่า เหรียญอ่าสัมมนาคุณถุนจองหรือเปล่าพี่นะครับนะหรือแจกอ่าสัมมนาคุณอ่าผู้ร่วมงานนะ รายการนี้กอกกนพี่เลขโค้ดเบอร์สิบแปดนะครับกระไหลนาคนะกระไหลนาคองค์นี้นะครับขอแบ่งปันพี่ที่ที่สองร้อยบาทพอครับ รายการที่เจ็ดขอที่สองร้อยบาทพอพี่ฝั่งเพชรซีแซดด้วยนะครับนะต่อมาครับรายการที่แปด นี่ฮะ อ่าติดติ๊กเกอร์ไว้นะครับว่าศูนย์นะรายการนี้เป็นอ่าสัมมนาคุณศูนย์จองนะครับผู้ร่วมสะพานบุญนะครับจะไม่มีจำหน่ายนะพี่นะ นี่ฮะอันนี้สัมมนาคุณผู้ร่วมจองนะครับรายการที่แปดนะครับเปิดออกมาฮะ นี่ฮะรายการนี้ต่อปอพี่นะเลขคุณเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้ต่อปอเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาแดงครับ นี่ฮะสวยๆรายการนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่พิเศษให้นะครับนะ ต่อมาครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับนะ นี่สัมมนาคุณยกลังไม่มีจำหน่ายเหมือนกันพี่นะเป็นรายการ top top บนเลยนะครับ เรามาเปิดพร้อมๆกันครับพี่นะครับรายการนี้รายการที่เก้า เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้นะครับเป็นตอกกอนะครับเนื้อตะกั่วเลขค้นเบอร์ห้าหนึ่ง นะครับเนื้อตะกั่วเลขค้นเบอร์ห้าหนึ่ง นะครับหน้ากากชุบทองเหรอพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะขอชมใบรายการสักครู่นะครับ เพื่อความชัวร์นะพี่นะเพื่อความชัวร์นะครับแป๊บนึงนะพี่นะ ขอโทษนะครับผิดเลยนะครับอ่าเอาใหม่นิดนึงรายการนี้พี่กระไหลนาคเนี่ยเป็นศูนย์จอง เอ้ยเป็นแถมยกลังนะเอาเริ่มใหม่นะ แต่ผมเปิดราคาเดิมเลยอันเนี้ยเป็นยกลังนะครับแล้วก็รายการปีกเครื่องบินเนี่ยเป็นศูนย์จองและก็รายการนี้พี่ เป็นอ่า เนื้อตะกั่วหน้าทองประธานพี่นะแจกในพิธีอ่าโอเคตามนี้นะรายการนี้เอาไปพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะเอาเหมือนเดิมเอางี้เลยพิเศษให้เลยพี่นะไหนๆก็ผิดแล้วแต่ผมให้ราคาเดิมนะครับนี่ฮะชัดเจน นี่ฮะ นี่ฮะพี่นะตามนี้เลยนะ นี่ฮะผมผิดเองไม่เป็นไรนะครับผิดเองไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อพี่นะ รายการต่อไปเลยนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบครับมาลุยกันต่อฮะรายการนี้ เนื้อทองแดงมันปูลงยาเขียวนะครับฝังเพชรเต็มสังคติ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดนะครับนะเป็นลงยาฟ้าฝังเพชรเต็มสังคติเลขค้นเบอร์สิบเก้า รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ ต่อมาครับรายการยี่สิบนะครับรายการนี้เป็นลงยาแดงขอบขาวเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามเนื้อตะปูสังขวานอนรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามนะครับรายการที่สามเป็นรายการนี้ครับลงยาจีวรฟ้าขอบขาวเนื้อชนวนนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับขอแบ่งปันสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับ นี่ฮะองค์ไหนสองร้อยยี่สิบบาทเอาไปคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับนะ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญสองหน้าพี่เนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกนะรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการนี้รายการที่สิบหกนะครับ เฮ้ยสิบห้าพี่สิบห้าสิบสี่สิบห้านะ อันหนึ่งนะเอาใหม่ นี่ฮะสิบสี่สิบห้านะพี่นะสององค์นี้ นี่สิบสี่สิบห้าสวยงามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหก สิบหกนะครับเป็นลงยาธงชาติเฉียงขอบขาวเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ครับนะสิบหกนะพี่องค์นี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดพี่สิบเจ็ดนะครับมาเป็นเหรียญเจริญพรนะผมไม่ได้กล่องมาพี่นะแต่รายการนี้ต่อแปดรอบเหรียญสองหน้าเหมือนกันพี่เลขเนื้อทองประธานซาตินเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามรายการนี้ขอสามร้อย รายการนี้เหรียญสองหน้าขอสามร้อยพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดพี่เป็นเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับรายการนี้เป็นรายการแจกนะครับเลขค้นเบอร์สี่หนึ่งสองรายการนี้จัดกรอบให้เรียบร้อยนะองค์นี้ไม่มีกล่องขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งฟรีถึงบ้านกันเลยทีเดียวฮะ สิบแปดนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สิบเก้า สิบเก้านะครับเป็นรุ่นหนุนซับนะครับนะลงยาน้ำเงินนะฮะเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์เลขเก้าสิบแปดลงยาอ่าหลังน้ำเงินนะครับลงยาพญานาคเต็มระบบนะครับนะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับขอที่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการนี้เป็นกล่องปกตินะพี่นะรายการนี้เป็นกล่องปกติรายการนี้เป็นเนื้ออ่าด้านหน้านะเป็นกระไหลเงินนะครับลงยาจีวรนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นตอกโคสารานะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะลงยาจีวรพี่เป็นรุ่นเจริญพรเหนือดวงนะฮะ รายการนี้มาพร้อมกับอ่าหน้ากากเต็มแผ่นอย่างนี้ฮะ ด้านหลังอุดมวลสารให้แถมป้ายให้นะครับนะมาคู่องค์นี้สี่ร้อยบาทเช่นกันพี่นะกล่องพร้อมนะครับ รายการที่ยี่สิบ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับมาเป็นมังกรคู่หลวงปู่บุญมานะครับลงยาขาวขอบขาวพื้นขาวลงยามังกร รายการนี้เลี่ยมกรอบให้พร้อมเลยเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้สามร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีครับไม่ต้องรอเลยนานรับไปเลยนะครับถึงหน้าบ้านเลยพี่เลี่ยมกรอบสวยๆพลายฟ้า นะครับต่อมาครับรายการยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นเนื้อทองแดงซาตินพี่นะพื้นแดงขอบแดงลงยามังกรนะฮะเลี่ยมกรอบพลายทองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเช่นกันพี่นะจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับรายการยี่สิบสอง รายการยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดนะครับรายการนี้นะพื้นน้ำเงินนะฮะในแดงขอบขาวนะครับลงยามังกรพี่รายการนี้เลี่ยมกรอบพลายเงินนะรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับพร้อมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะฮะ รายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้นะครับนะลงยาเขียวพื้นในขาวขอบเขียวลงยามังกรพี่เรียบกรอบพายฟ้าเลข code number หมายเลขสามสิบหกเนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับรายการยี่สิบสี่นะครับนะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่นะรายการยี่สิบสี่นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่นะรายการที่ยี่สิบห้า รายการยี่สิบห้านะครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานพี่เลข code number สี่สิบรายการนี้นะฝังพลอยนพเก้ารอบนะครับแบ็คโรเดียมลายเงินพี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกนะครับเป็นสองกษัตริย์เหมือนกันพี่นะครับแต่รายการนี้เป็นทองเงินนะฮะเป็นสองกษัตริย์พลอยอ่าทองทองเงินนะพี่นะเมื่อกี้อ่าดำเงินนะครับนะฝังพลอยนพเก้ารอบพี่เลข code number เลขสี่สิบเก้ารายการนี้เนื้อสองกษัตริย์นะครับรายการนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการ top top เลยนะครับนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการยี่สิบเจ็ดพี่รายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับนะหรือเรียกว่าอ่าดำทองนะครับฝั่งบอลนพเก้าเช่นกันพี่เนื้อสองกษัตริย์เหมือนกันพี่เลข code number หมายเลขที่ยี่สิบนะครับเลข code number หมายเลขที่ยี่สิบนะครับรายการนี้นะครับนะอันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะ นี่ฮะสวยๆพี่นะครับจะห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ ต่อมาครับนะรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบรายการนี้จะเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับวันนี้ได้มาหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้พี่นะฮะแกะซีลกันสดเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาชมกัน ทีละองค์กันได้เลยนะครับ มาฮะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเปิดออกมาพี่เฮ้ยยี่สิบแปด นะยี่สิบแปดเปิดออกมาครับเดี๋ยวมาชมมาพร้อมกันพี่นะบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะเรื่อง ยี่สิบแปดนะครับโอ้โห รายการยี่สิบแปดพี่นี่ฮะ ผมบอกแล้วนะครับว่าสวยงามพี่ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลขสามสิบห้าพี่นะ ด้านในนะครับเป็นหน้ากากเงินแท้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมดูบรรยากาศให้สักครู่นะครับ ดูความสวยผมบอกแล้วนะครับนะใครปิดได้ปิดมาครับเป็นหน้ากากเงินแท้นะครับนะลองพื้นด้วยนะครับ สักครู่นะครับพี่นะ นี่ครับเป็นงานซาตินหน้ากากเงินแท้นะครับ หน้าหน้าเพ้นเสมือนจริงนะพี่นะ นี่ฮะหน้ากากเงินแท้นะครับเป็นงานสัมมนาคุณนะครับ องค์ละนะครับ องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะเอาก่อนเอาทีละองค์นะยี่สิบเจ็ดก่อนนะ ต่อมาครับยี่สิบแปด เอ้ยเมื่อกี้ยี่สิบแปดนี่ต่อไปยี่สิบเก้า นี่ให้ชมทีละองค์นะเดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับ นี่ฮะ มาฮะองค์ที่ยี่สิบเก้า เก็บต้องเก็บเป็นคอลเลกชันครับพี่นะครับต้องเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับนี่ฮะโอ้โห เป็นไงฮะรายการยี่สิบเก้าพี่รายการนี้เป็นเนื้อทอง อ่าทองแดงกับทองเหลืองซาตินนะฮะ อ๋อเนื้ออาบาก้านะครับ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว งานนะครับประมาณนี้พี่นะครับจะดูด้านหลังนะครับคนละสีนะอ่าโอเคอ่าเข้าใจนะเดี๋ยวมาลุยกันต่อนี่ นะครับ เลขคนเบอร์มันยี่สิบห้าเลยครับ นี่ฮะหน้ากากเงินแท้เหมือนกันพี่นะครับเอางี้ครับผมจะอธิบายให้ฟังก็คือจะมีพื้น แล้วก็มีขอบแล้วก็มีด้านในแล้วก็มีหน้าคือสี่ชั้นครับ พิเศษรุ่นนี้สี่ชั้นครับนะบริการสัมมนาคุณยกลังนะครับไม่มีจำหน่ายนะครับไม่มีในลังด้วยนะครับมาฮะรายการต่อไปพี่รายการที่สามสิบนะครับมาเดี๋ยวมาชมกันทีละการ นะครับบอกเลยว่านะครับห้ามพลาดนะครับชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่ขายครับนะผมขอพันเดียว นะผมขอพันเดียวพี่นะครับ เหลือชุดเดียวเลยด้วยผมขอพันเดียวนะครับนะใครไวใครได้ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลขสี่สิบสามครับนี่ ครบเนื้อครับ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูนะครับ นี่ เป็นคอลเลกชันครับพี่นะครับเก็บต้องเก็บแบบนี้พี่นะครับพี่จบเลยนะครับเก็บนี้ นี่ หน้ากากเงินแท้เต็มแผ่นพี่นะครับ นี่นะเอาไปพี่รายการนี้นะรายการยี่สิบแปดนะครับเลข code number สี่สิบสามนะเอาใหม่นะ และก็รายการที่เก้าเลข code number สามสิบห้านะหลังทองเหลือง รายการที่ รายการที่สามสิบนะครับเลข code number ยี่สิบห้าเนื้ออัลปาก้านะครับเอา สามองค์นี้พี่นะครับ ผมขอจบให้นะครับที่ เก้าร้อย ผมจบให้ ถ้ายกชุดนะถ้าแยกแยกองค์สี่ร้อยถ้าเก้าอ่าถ้ายกชุดผมให้จบเลยนะผมให้จบเลยพิเศษให้เลยนะไม่มีที่ไหนแล้วนะครับพิเศษนะขอเก้าร้อยพี่นะครับเฉพาะชุดนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะไม่มีแล้วนะเอ้าลองดูนะครับลองดูนะครับว่า พี่ๆท่านใดจะได้ไปนะครับถือว่าทีเด็ดเลยนะหายไหนไม่ได้เลยพี่นะครับนะชุดกรรมการอ่าสัมมนาคุณยกลังนะพี่นะ อ่าโอเคนะ เอาไปผมให้ชุดหนึ่งเพราะแกะให้ดูเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ สามเอ็ด สามสิบเอ็ดนี่ฮะเป็นรายการจองพี่รุ่นอ่าหลวงปู่จือนะครับเอราวัณพันล้านนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลขหกสิบหกพี่รายการนี้เนื้อทองฝาบาทเนื้อทองทิพย์นะฮะ ราคาเหมือนเดิมพี่นะครับนะรายการนี้ขอสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับนี่ฮะ เลขคนเบอร์หกหกนะครับสามเอ็ด รายการที่สามสิบสองครับเลขคนเบอร์หมายเลขสิบฮะ นี่ฮะ นี่สามสองนะองค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสามครับเลข code number หมายเลขสิบเก้า นี่ฮะสามสิบสามเลข code number สิบเก้านะครับนะเป็นรายการจองนะพี่ไม่ใช่รายการลุ้นนะเป็นรายการจองเนื้อเลยราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับนี่สามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่เลข code number ยี่สิบเจ็ดนะครับนะราคาเท่ากันพี่ นะครับราคาเท่ากันนะครับนะเลือกเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบห้าเลข code number หมายเลขยี่สิบหกนะครับ นี่ครับรายการที่สามสิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบหกครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสองครับนี่ฮะสามสิบหกนะนี่เลือกดูพี่นะครับลองเลือกดูนะ ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่อ่าเข้ามาใหม่อีกสี่องค์นะครับเข้ามาใหม่อีกสี่องค์นะครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นรุ่นศิลาแสนล้านหกปีหกเจ็ดนะครับนี่ฮะเป็นพระผงนะครับหน้ากากนะฮะเป็นพระผงหน้างานหน้ากาก นี่ฮะเดี๋ยวเรียกโค้ดนะฮะให้พี่ๆไปเลือกเอาเองนะครับนะผมองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทคู่ละหกร้อยเหมือนเดิมพี่นะมีมาให้สี่องค์สุดท้ายนะครับเก็บได้เก็บนะพี่นะรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับนะเป็นรุ่นศิลาแสนล้านนะครับ นะรุ่นศิลาแสนล้านนะครับนะมีมาแค่สี่องค์เท่านั้นนะพี่นะรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับมีมาแค่สี่องค์เท่านั้นพี่คู่ละหกร้อยบาทนะครับคู่ละหกร้อยบาทนะครับนี่ฮะหอจะชู้มาปิดหน้ามาอย่างดีพี่นี่ ส่งตรงมาจากวัดครับนะ ได้มาสี่องค์สุดท้ายแล้วพี่นะครับสี่องค์สุดท้ายแล้วราคาขยับแล้วนะพี่นะราคาขยับนะของปู่มหาศิลารู้ๆกันอยู่พี่นะครับนะมีมาให้ สี่องค์เท่านั้นนะครับมีมาให้สี่องค์เท่านั้นนะครับ รายการองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่หกร้อยนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะของปู่ศิลานะ ต่อมาครับรายการที่สามสิบแปดมาเป็นรายการนี้ครับ สามแปดกับสามเก้ามาเป็นรุ่นยืนนะครับนะเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังแล้วก็อาแจกสัมมนาคุณผู้ร่วมพิธีนะครับเดี๋ยวมาชมดูพี่นะว่ารายการไหนเป็นของ อ่าอะไรบ้างนะครับขอชมกันนะครับ สามแปดนะครับ รายการที่สามแปดเปิดออกมาพี่เลขคนเบอร์เลขแปดสิบเก้า นี่ฮะโอ้โหเนื้ออะไร เนื้ออะไรครับพี่นี่ ทองแดงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูโอ้โหรายการนี้แจกศูนย์จองนะพี่นะเนื้อทองแดงมันปูลงยาม่วงนี่ฮะแจกศูนย์จองพี่รายการนี้เอาไป สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สามสิบแปด ต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับรายการนี้เป็นอาแจกในพิธี นะครับรายการนี้เป็นแจกในพิธีนะครับมาฮะเดี๋ยวมาดูกันพี่ดูความสวยกัน แจกในพิธีก็มาแบ่งปันเบาๆกันได้นะครับ ปาบรายการนี้คนเบอร์ห้าสิบเจ็ดนี่เอาไป ต่อเก้ารอบด้วยต่อเก้ารอบด้วย รายการนี้เอาไปพี่นะร้อยแปดสิบบาทพอ นะร้อยแปดสิบบาทพอพี่ต่อเก้ารอบด้วยเลขคนเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะ นี่ฮะเอาไปพี่ร้อยเอ้สองร้อยบาทนะครับร้อยแปดสิบนะครับนะรายการที่สามสิบเก้า ต่อมาครับนะรายการสุดท้ายครับรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบนะครับนะมาเป็น อ่าหลวงปู่แสงนี่ฮะ รายการที่สิบมาเป็นหลวงปู่แสงนะครับนะเป็นรุ่นเลขโค้ดตัวเองนะครับนะองค์ละร้อยยี่สิบบาทนี่ครับหลวงปู่แสงรุ่นพญาเต่ารวยรุ่นนี้แท้ทันหลวงปู่แน่นอนพี่นาเนื้อมหาชนวนลงยาอย่างนี้พี่แท้ทันแน่นอนนะครับรายการนี้นะครับด้านหลังประมาณนี้ นี่ฮะน้ำหนักดีมากนะครับองค์ละร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะมีประมาณสี่ห้าองค์นะครับจะใครเหมาอ่าผมน่าจะมีประมาณ เอ่อห้าองค์ได้ไหมพี่นะประมาณสี่ห้าอ่าห้าตีถ้าห้าองค์แล้วกัน นะครับห้าองค์ นะห้าองค์ผมขอที่สามร้อยห้าสิบนะครับปิดห้าองค์นะครับจัดมานะครับรายการที่สี่สิบมา วันนี้ก็เรียบร้อยพี่นะครับมีมาสี่สิบรายการนะครับนะดูกันจุๆใจกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากขอบคุณที่พี่ที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะพรุ่งนี้พบกับดวงดีลูกปู่เถิงนี่ครับนะฝากไว้ด้วย